เบสคำสิงห์ฟิตร่างกายเหมือนแพทริก ปวริศงานนี้ถูกโฟกัสผิดจุด ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้โพสต์คลิปวิดีโอลงสตอรี่ไอจีส่วนตัว ขณะเป็นภาพที่อยู่ในยิมของบ้านสาวเบสรักวนีคำสิงห์เอง ซึ่งงานนี้ก็ถูกแฟนคลับโฟกัสไปที่ขาเรียวยาวของสาวเบส เพราะต้องบอกเลยว่าดูยาวและดูเล็กขาวแบบสุดๆนั่นเอง ตั้งแต่มีข่าวคราวกับหนุ่มแพทริก ปวริศต้องยอมรับเลยนะคะว่าโลกโดสดใสจนทำให้สาวเบสสดใสออร่าตามๆกันไปเลยทีเดียวค่ะ แถมวันนี้ยังมาในลุคสบายๆ ออกกำลังกายฟิตแบบสุดๆ มั่นใจแล้วล่ะคะว่าหนุ่มแพทริกจะต้องเอาใจสาวเบสได้อย่างแน่นอน เพราะสาวเบสเองก็ดูชื่นชอบ และมีไลฟ์สไตล์ที่เข้ากับหนุ่มแพทริกมากๆ เพราะถ้าหนุ่มแพทริกชื่นชอบการออกกำลังกายอย่างหนักเหมือนตอนนี้ และแฟนสาวจะไม่ชอบแบบนี้ก็อาจมีปัญหาในอนาคตได้ แต่สาวเบสชอบในการออกกำลังกายอยู่แล้วถึงขั้นสร้างฟิตเนสไว้ในห้องขนาดนี้ มั่นใจค่ะว่าถ้าทั้งคู่ได้มีโมเมนต์ไปออกกำลังกายด้วยกัน จะต้องเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ดูรักสุขภาพและคลั่งรักแบบสุดๆจริงๆค่ะ ว่าแต่สาวเบสเมื่อไหร่จะชวนหนุ่มแพทริกมาออกกำลังกายด้วยกันคะ เพราะมั่นใจนะคะว่าถ้าสาวเบสชวนหนุ่มแพทริกจะต้องมาอย่างแน่นอนค่ะ หรือว่าตอนนี้กำลังดูดูกันไปก่อน จะได้ไม่ถือว่าเป็นการรีบร้อนกับสาวเบสจนเกินไป เหมือนที่ก่อนหน้านี้สาวเบสเองก็บอกว่าหนุ่มแพทริกจีบอย่างเดียวไม่รู้จักสาวเบสสักนิด แต่สุดท้ายหนุ่มแพทริกก็ตอบคำถามที่สาวเบสได้ตั้งไว้ได้เกือบทุกคำถามเรียกได้ว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของสาวเบสจริงๆค่ะ หนุ่มแพทริกขาขอให้หนุ่มแพทริกเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ดูน่ารักสดใสกับสาวเบสเสมอนะคะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และแพทริกปวริศ
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ